สวยนะ
อืม
อ้าว
นั่งเลยนะไมค์
สวัสดีค่ะคุณป้า สวัสดีนะทีม
สวัสดีจ้ะหนูไม้เดี๋ยวป้าจะทำอาหารให้หนูไม้กินเดี๋ยวหนูไม้รอชิมได้เลยนะ
ได้เลยค่ะคุณป้า มายเองก็คิดถึงฝีมือคุณป้าอยู่ค่ะ
ได้เลยจ้ะฝีมือของป้าไม่เคยตกอยู่แล้วและหนูไม้อยากจะกินอะไรล่ะ
จริงๆไมค์ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะคะ เอาของที่เหลือเมื่อวันก่อนเนี่ยมาเวฟใส่ไมโครเวฟแล้วก็กินได้ปกติแล้วค่ะ
ตองทำไมพูดแบบนั้นล่ะ นานๆมายจะมาหาตองไม่ใช่หรอ
จริงๆมายก็กินได้ทุกอย่างนั่นแหละค่ะ แต่จะว่าไปเราเองก็ไม่ได้กินข้าวด้วยกันนานแล้ว หรือว่าวันนี้เราออกไปกินข้าวข้างนอกกันดีไหม
ไม่เป็นไรหรอกก็อยู่บ้านเนี่ยแหละ เอาของที่เหลือเนี่ยมาอุ่นไมโครเวฟกินเอาก็ได้ มันก็ดีไม่ใช่หรอ
อืม ป้าคะ หมายว่าอาหารนี่มันมีกลิ่นแปลกๆนะคะป้า คือ มีมาม่าไหมคะเดี๋ยวให้ต้มมาม่ากินเองก็ได้ค่ะ
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะหนูไม้กินเยอะๆนะลูก
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะแม่ นี่มานั่งรวมกับแขกได้ไงคะเนี่ย ไปนั่งนอกนู่นสิคะโซฟานู่น
ตองแกทำอะไรเนี่ย
ก็ได้ก็ได้นั้นเดี๋ยวป้าไปนั่งที่โซฟากันนะ
ตอง นี่มันอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ ตองทะเลาะกับแม่ผมพอหรือยังเนี่ย
ถ้ามีปัญหามากนักเนี่ยไปกินข้าวกับแม่คุณข้างนอกก็ได้นะคะ
นี่ตอง ผมไปดูแม่ก่อนนะ
ตองแกเป็นอะไรของแกเนี่ย
แม่คะ นี่แม่เอาเสื้อชั้นในของตองมาซักรวมกับถุงเท้าอีกแล้วเหรอคะ
ซักรวมกันมันก็สะอาดเหมือนกันนั่นแหละแกก็อย่าคิดมากไปเลย
แต่ว่ามันไม่ถูกสุขอนามัยนะคะแม่ ถ้าเชื้อโรคเชื้อราหรืออะไรมันขึ้นขึ้นมาจะทำไงอะคะ
นี่ตองก็อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่หน่อยเลยเมื่อก่อนอ่ะฉันก็ซักแบบนี้มาตลอดแหละไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
แต่ตองก็บอกแม่ไปตั้งหลายครั้งแล้วไม่ใช่เหรอคะว่าไม่ให้แม่มายุ่งกับเสื้อผ้าของตองเดี๋ยวตองจะซักเครื่องเองค่ะ
ตองแต่เครื่องซักผ้ามันซักไม่สะอาดเท่ามือของฉันหรอก
โอ้ย ตองแม่พี่ซักให้เนี่ยมันก็ดีแล้วนะอีกอย่างเนี่ยจะเสียงดังทำไมพี่เล่นเกมอยู่อ่ะ เอ้า
โอ้โห อะไรเนี่ย
ตองแกทำอะไรอ่ะ
แม่คะ ผักพวกนี้นี่มันเน่าหมดแล้วนะคะเนี่ยจะเก็บไว้ทำไมอะคะ
โอ้ย มันเน่าที่ไหนกันล่ะแกเอามาล้างใหม่มันก็สะอาดแล้วแกเนี่ยนะใช้เงินเปลืองจริงๆเลยสมัยก่อนน่ะฉันประหยัดมากกว่านี้อีก
แม่คะแต่กินของเน่าของเสียเข้าไปเนี่ยร่างกายเป็นอะไรขึ้นมามันเสียเงินรักษาแพงกว่านั้นอีกนะคะ
นี่เมื่อก่อนน่ะฉันกินเนื้อขึ้นลาฉันยังไม่เห็นเป็นอะไรเลย
แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่สมัยก่อนแล้วเนี่ยค่ะแม่ ก็แล้วแต่แม่เลยค่ะถ้าอยากจะกินก็กินไปนะคะ
แค่นี้เองล้างใหม่ก็ได้แหละ
ไม่ แกอะไม่รู้หรอกนะว่าที่ผ่านมาฉันเหนื่อยแค่ไหนแกรู้ไหมว่าพี่ชายฉันอะเขาจะมาหาฉันที่บ้านมาเยี่ยมฉันเขามาเห็นอาหารที่ฉันต้องกินแบบเนี้ย เขาเลยจะพาฉันออกไปกินข้าวนอกบ้านแต่แกรู้ไหม ว่าแม่เนี่ยเขาไม่ยอมให้ฉันออกไปกินข้าวกับพี่ชายฉันข้างนอกไม่ว่ายังไงเนี่ยเขาก็จะให้ฉันกินอาหารเสียๆเน่าๆอยู่แบบเนี้ย แล้วแกคิดดูสิว่าแบบเนี้ยจะให้ฉันทนได้ยังไงอะ
ตอง นี่คุณทะเลาะกับแม่ผมทุกวันเนี่ยผมไม่ไหวนะ
ใช่ ตองไม่ไหวจริงๆนั่นแหละ
เห็นไหมขนาดมายังดูออกเลยอะ
ที่ฉันบอกว่าไม่ไหวอ่ะคือแกนั่นแหละทีม ตองต้องทนอะไรมาตั้งมากมายขนาดนี้ได้ยังไงกันน่ะ แบบนี้มันเกินไปแล้วนะ ตอนนี้ฉันจะบอกให้นะว่าเพื่อนฉันทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว และเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นเพราะตัวแกล้วนๆเลย
อย่าเข้าข้างเพื่อนตัวเองได้ไหม ตองเนี่ยทะเลาะกับแม่ฉันทุกวัน อีกอย่างนะแม่เนี่ยเขาทำเพื่อฉันกับตองตั้งเท่าไหร่อ่ะ
โอ้ ทีม ทีมลูก แม่ปวดท้องจังเลยทีม โอ้ย
แม่ครับ
ไปดูกันเถอะ
โอ้ย
แม่เป็นไรครับ
แม่น่าจะกินของเสียเข้าไปอะค่ะพาไปโรงพยาบาลดีกว่าไหมคะ
จริงด้วยค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันโทรเรียกรถฉุกเฉินให้
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องไปหรอกมันเปลืองเงิน
แม่ครับตอนนี้แม่อาการหนักเลยนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาห่วงเงินเลยนะแม่ต้องไปโรงพยาบาลก่อน
จริงค่ะคุณป้าคุณป้าต้องรักษาตัวก่อนนะคะ
ฉันบอกว่าไม่ไปก็ไม่ไปไง
แม่ ถ้าอาการแม่ไม่หายดีเนี่ยผมกับตองต้องลางานมาดูแลแม่อีกไม่คุ้มเลยนะครับแม่
ก็ได้ลูกก็ได้
ไปงั้นเดี๋ยวไปโรงพยาบาลนะครับค่อยๆลุก ขับรถพาไปนะ
ทีมลูกรีบพาแม่ออกจากโรงพยาบาลเถอะอยู่โรงพยาบาลหลายวันน่ะมันก็เสียหลายบาทนะลูก แม่ว่ามันเปลืองเงิน
แม่คะ โรคกระเพาะแล้วก็ลำไส้อักเสบเฉียบพลันสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยมันอันตรายมากเลยนะคะ แม่ต้องอยู่ที่นี่นอนรอดูอาการสัก2-3 วันก่อนค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ฉัน
แม่ทำอะไรครับแม่นอนลงเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทีมที่แม่อดทนและประหยัดเนี่ยก็เพราะพวกแกกว่าพวกแกจะหาเงินมาได้เนี่ยมันเหนื่อยแค่ไหน ทีมตอนเนี้ยทีมรีบพาแม่กลับบ้านเถอะมันจะได้ไม่ต้องเปลืองเงิน
อยู่ที่โรงพยาบาลรักษาตัวให้หายก่อนดีกว่านะคะ ถ้าเกิดคุณป้ากลับบ้านไปแล้วอาการทรุดอีกเนี่ย ก็ต้องกลับมาที่โรงพยาบาลอยู่ดี มันก็มีค่าเท่ากันนะคะ
ใช่ครับแม่ แม่อย่าดื้อเลยนะครับ
แม่รู้ไหมคะว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นห่วงแม่มากนะคะ เอาเป็นว่าต่อไปเนี้ยเราจะมาปรับกันเรื่องการกินแล้วก็เรื่องสุขอนามัยให้มันมากกว่านี้นะคะแม่
ใช่แล้วครับแม่ตองพูดถูกนะครับแม่อย่าฝืนตัวเองเลยครับ ถ้าแม่รักลูกๆเนี่ยแม่ควรพักผ่อนบ้างนะครับ
ได้จ้ะ เออตองและผลไม้แม่ล่ะที่อยู่ในตู้เย็นน่ะ
โยนทิ้งไปแล้วค่ะ
<laughs>
คนเรามีวันหมดใจเหมือนอาหารที่หมดอายุแต่โชคดีที่หัวใจยังเปลี่ยนรสใหม่ได้เสมอถ้าเรากล้าที่จะเริ่มต้นอีกครั้ง